สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำสูตรน้ำนมข้าวกันนะคะสำหรับสูตรนี้จะช่วยเรื่องติดสปีดผิวขาวนะคะ ลดความแห้งกร้านของผิว ลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวก็ได้ค่ะสำหรับตัวแป้งนะคะเขาจะมีแร่ธาตุและโปรตีนที่สำหรับบำรุงผิวเราได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาจะเป็นเหมือนสครับรูขุมขนเราด้วยนะคะ จะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสและเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าอยู่ประมาณ 2 ช้อนชานะคะสำหรับใครที่ไม่มีเป็นแป้งข้าวเจ้าก็สามารถใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงใบบัวบกนะคะสำหรับตัวผงใบบัวบกนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวนะคะ จะช่วยเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนและอิลาสตินทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดี และเขาจะช่วยเรื่องต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้ผงใบบัวบกอยู่ 1 ช้อนชานะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นนมจืดลงไปนะคะสำหรับตัวนมจืดสามารถใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ และสำหรับน้ำนมนะคะ เขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวเราได้ดีมากๆ ช่วยเรื่องทำให้ผิวเรากระจ่างใสและเนียนนุ่มขึ้นมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำนมอยู่ประมาณ 2-3 ช้อนชานะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆผสมก็ได้ค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะสำหรับน้ำมะนาวนะคะ เขาจะมีกรดผลไม้จะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และเขายังจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ สำหรับใครที่แพ้น้ำมะนาวก็สามารถใช้เป็นวิตามินซีสำหรับบำรุงผิวก็ได้ค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เขาจะเป็นประมาณเนื้อครีมนะคะ จะไม่เหลวหรือไม่หนืดเกินไปนะคะ ถ้าเนื้อครีมที่มันหนืดเกินไปสามารถเติมนมลงไปอีกนิดหน่อยได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นนะคะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถทำได้สัปดาห์ละ 3-4 ครั้งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยค่ะ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมค่ะ มาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะ เนื้อครีมเขาจะเนียนและนุ่มมากๆเลยค่ะเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าและลำคอได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ จะพอดีที่ทาใบหน้า1ครั้งนะคะ แต่ถ้าใครที่จะทาลำคอด้วยก็ให้ผสมเพิ่มได้เลยค่ะ เราทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก 15 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ ใครที่ไม่มีผงใบบัวบกนะคะ ก็สามารถใช้เป็นน้ำใบบัวบกสดๆก็ได้นะคะ เป็นนำไปปั่นแล้วก็คั้นนะคะ ให้เป็นน้ำใบบัวบกเข้มข้นนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาผสมตัวเนื้อครีมได้เลยค่ะ เป็นสูตรธรรมชาติที่ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ